รอแล้วต่างๆกี้เขาใจดยจรํังพี่ไมวกางยจะพนจะเนิ่นจะไว้เอาหัวไหลขออาตดูจรําทุกท่าะคะกันสักครู

ช, <balm> ชุดท,ที่คอยใส่น mm ี hmm, so so oh, so ่คือชุดนั้งบอพี่น้องเอซี่ทำลายคับชุดอกค่ะเจฟจะเาคอยก็เลยใส่ให้มันสะจักร้ไมันดีนะคะเรนีอ้างัน่ะคะร่จะได้จะเน่เอ้วคอยคอยเล้เจ้าอยู โอ๊ค่กพักบ้านคนเอซีทุกท่านนะคะไปดูช่องไหนช่องไหนถ้าชุมเจ้าโอค้างแล้วค่อยมาให้มาพักบ้านค่อยเด้อประกาศเป็นทางการแล้วเขาคอบอกขั้นมานแล้วโอค้งจะมาพักจะมาพักบ้านยายโลไม่ได้โน,โนู่โนโน้องน้องไม่ให้มาพักเน้อหนี่ทำอะไรหรือคะเนี่นี่จะรับสองหมื่นซับค่ะ นนจะรับสองมังซับแล้วก็แล้วก็สองมือเที่ยวด้วยวะสองมือกับบจัสองมือรอบนะบออย่างนี้สองมืกับสองมือเที่ยวสอมือรอบ โอสงสัยรอบรอบนี้สงสัยจะรอบตัวเองน่ะสองมืมื่ี้ยังเห็นผสมปูนอยู่นะครับตอนนี้มาเป็นนางรำแล้วนะครับแม่บุญถินกบกอกเร็วมากแปลงร่างเร็วมากเลยรำกี่คนคะย่า่าหนิงรำกี่คนคะโอ้โหค่อยมเคยเล่นตัวค่อยเล่นชื้อ ค่อยไม่เคยเล่นตัวนะด้วยนะครับนาตอนนี้ลดตัวมด้วยวางไว้อย่าเล่นตัวหลายยายมาลดแต่แต่อนเดียวกัแม่แต่ไม่ได้เห็นแม่ผูบถ้าวออกไปจะเป็นประเด็นรำรวมกันเลยบ่ยังไงรำรวมกันเลย วันนี้วันดีวันสีกโก้บ้านล้างใหม่ลุงพลนไม่อยู่เราก็เป็นหมแมวรวมกันแต่จะเป็นรของย่าติเองของม่ได้เพราะว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่หนูก็ล่าเริงจะขาดจะรำช่วยกันแมวม่อยู่หมูก็ล่าเริงนะฮะท่าไปบอกลุงด้วยมาใจจำลอบานเนี้ ขเขาบุกบ้านเต็มแล้วบเจ้าน <c oughs> ่ะพอเกลับมาเท่เดออืมเขาบุกบ้านหมดแล้วเขาบุกบ้านแล้วเ <c oughs> ขาบุกบ้านแล้ว <c oughs> เต็มบ้านเลยเสร็จเลยเด้อรานต่อไปิงวังเียมวังยังเจ้านั่นะอตูเจ้ามันตั้งเท่าไรอเอาไปขายก็ได้เด้อ

เขาขึ้นจะลัวมาลงกอกคันยีเลยนะคะลวดจีไปนจะีไปชนีจาเลยเด้อก็เป็นลำกันนะครับโอ้ยเฮงทะลจดำชีได้รับมาจะพาะจุงเจริญกระได้าเกมไม่ชนะก็ปนไปแล้วตอนเี้นะครับช่วยอีกแล้วหรักที่นี้ก็ขอจบเพิยงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีค่ะ